มาเสกหน้าบึ้งให้เป็นหน้ายิ้มแบบง่ายๆ แค่ใช้ AI ใน Photoshop กันเถอะ เปิด Photoshop ขึ้นมา ต้องเป็นเวอร์ชัน2021 เท่านั้นนะ เราก็เลือกรูปที่peak ๆมาเลย อยากให้ยิ้มมากน้อยแค่ไหน เสร็จแล้วเราก็ไปที่ฟิลเตอร์แล้วก็กด Neural Filter จ้ะ ทีนี้มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะ ก็ให้เราเลือกตรง Beta Filter เสร็จแล้วก็ไปดูที่ขวามือ มันก็จะมีให้เลือกว่าเราอยากจะให้มันยิ้มมากน้อยแค่ไหน happy surprise โกรธหรืออะไรเงี้ยทำได้หมดเลย รอดูเลยจ้ะ happy พอยัง